สวัสดีครับ ช่องยูทูบน้องมีตังค์ครับผม บรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้อง ไฮ่ยางป่ายางใบร่วงเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้าๆ 7-8 โมง 7 โมงกว่าๆ พี่น้อง ใบร่วงเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เช้าเย็นๆ พี่น้อง เอามาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆ ช่วงนี้ไก่หนุ่มก็ยังบ่ทันได้หลายเด้อพี่น้องเด้อ บ่ทันได้มีแน่ เหลือส่ำนี้ล่ะพี่น้องนะ นี่นะพี่น้อง ไก่หนุ่มแบ่งไปหลายแล้วพี่น้อง เหลืออยู่ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง พอสิเห็นนี่แหละ ไก่หนุ่ม 5-6 เดือนก็ขังไว้อยู่ประมาณห้าหกตัวพี่น้อง ยังบ่ทันได้ รอเช็คก่อนพี่น้องสิแบ่ง ส่วนนี้จะเป็นสาย เป็นมาล่อ มาล่อจิ้มหน้าคางพี่น้อง เพิ่นเน้นพม่าหน้าคาง ตัวนี้เป็นสายพม่าหน้าคาง แข้งหน้าโยนจิ้มหน้าคางพี่น้อง นี่ก็เหลือบ่หลายปานใดพี่น้อง เหลือส่ำที่เห็นนี่แหละ ไก่หนุ่มๆ เหลืออยู่ตัวหนึ่ง อันนี้ก็ไก่น้อย ลูกพม่าแข้งหน้า หน้าคางพี่น้อง จิ้มหน้าคาง อยากสิเป็นจั่งใดพี่น้อง รอใหญ่ก่อน รอเช็คเบิ่งพี่น้อง ยังพวกนี้ชุดนี้ยังบ่ทันได้แบ่ง รอเช็คเป็นพ่อไก่ชุดใหม่ที่นำเข้ามา นำพ่อไก่ตัวใหม่เข้ามาอีกแล้วพี่น้อง ตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นลูกชุดแรก พม่าหน้าคาง เป็นมาล่อแล้วพี่น้อง แข้งหน้าโยนหน้าคาง จิ้มหน้าคางแม่นๆ พี่น้อง เบอร์แข้ง นี่เป็นเหลือส่ำนี้แล้วพี่น้อง ไก่หนุ่ม เหลือหนุ่มๆ มีแต่ไก่แม่พี่น้อง แม่สิ ตัวนี้ตัวเฒ่า ยังบ่ทันได้แบ่งแล้วพี่น้อง ยังให้รอจะเช็คก่อน ถ้าเช็คก็สิได้แบ่งพี่น้อง ช่วงนี้สิแบ่งไก่คัดผ่านพี่น้อง ช่วงนี้ เพราะว่าหยัง ย่านเอาไปแล้วมันบ่ผ่านบ่หยังพี่น้อง นี่มีเคลมมีหยังพี่น้อง มีรับประกันเบอร์แข้ง พอได้พอดีเฮาก็เคลมให้พี่น้อง ตัวนี้เป็นพม่าโยนๆ แล้วก็จิ้มหน้าคางพี่น้อง พวกนี้ นี่ น้อยๆ นี่กำลังขึ้นนี่ เบอร์แข้งนี่จักหน่อยพุ่น เฒ่านี่กำลังใหญ่พี่น้อง ได้ 4 เดือน 5 เดือน ตัวแม่ก็สิเริ่มหลายแหน่จักหน่อยพี่น้อง แม่หลาย ตัวนี้ก็ชุดลูกของพม่าแข้งหน้าที่นำเข้ามาพี่น้อง ชุดแรก รอเบิ่งพี่น้อง รอติดตามเบิ่งว่าสิเข้ากันบ่ อันนี้ไก่หนุ่มก็ยังมันมีเหลืออยู่สองตัวพี่น้อง ไก่ที่พร้อมที่คัดผ่านแล้ว รอเลยเอาไปเช็ค ตัวนี้ตัวเฒ่าตัวนี้เอาออกชนแล้วพี่น้อง เอาตัวนี้ออกชน ปากล่างหลุดพี่น้อง ปากล่างคายพอดีไป เหลือจะส่ำนี่นะพี่น้อง ลองเลี้ยงรอไปอายุพี่น้อง ตัวนี้จับสวยจับยาว จับสองท่อน ตัวนี้ยังผอมอยู่ 2 กิโล 3 ตัวนี้ได้อยู่ประมาณ 25 26 พี่น้อง ปากล่างยังบ่ทันได้สุดดีอยู่พี่น้อง ปล่อยเลี้ยงไว้ก่อน เดี๋ยวให้เซาให้หายก่อน เช็คอีกเทื่อนึงสิแบ่งพี่น้องไปเล่นตัวนี้ ตัวนี้รับประกันความแม่น ตัวนี้แม่นพี่น้อง 100 เปอร์เซ็นต์ 90 เปอร์เซ็นต์เลยตัวนี้ แม่น แต่ว่าปากล่างหลุดพี่น้อง ลักษณะสิชนะได้พี่น้อง แต่ว่าปากล่างหลุดก่อน เขาสิออก เขาเจียนเจียนจนเจียนล่ะ เขาสิอาการบ่ดีล่ะ แต่เจ้าของหยิบบ่ได้บัดนี้พี่น้อง เลือดออกหลาย ก็เลยอันนั้นซ่ากันไปพี่น้อง ตีกับลูกอายุนำ เท่าตัวนี้ ลูกเจ้าตีนไฟพี่น้อง ชุดนี้มีผลงานตลอด แบ่งไปเบิดแล้วพี่น้อง แล้วเหลือเลือกตัวเดียว หัวมันโปกพี่น้อง หัวโปกก็บ่มีปัญหาพี่น้อง เลี้ยงชนได้ เอาไปเช็คแล้วบ่มีปัญหาพี่น้อง บ่ได้เตะหัวได้ง่ายๆ ได้พี่น้องตัวนี้ มีโยกๆ ชิงๆ อยู่เด้ แข้งหน้าดี โยนแข้งหน้าดี เหลือส่ำนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวบ่ได้เล่น แล้วก็มีแต่ไก่หนุ่ม ไก่หนุ่มไก่สาว เข้ามาเบิ่งบรรยากาศ ใบย่างหล่นเบิดแล้วพี่น้อง แดดละบัด พี่น้อง ย่างกับพันได้ปิดแล้วพี่น้อง กรีดไปเรื่อยๆ บรรยากาศยามเช้าๆ แดดออกแล้วพี่น้อง ได้แดดได้หยังแล้วบัด ปีนี้สิเฮ็ดโรงชำไก่ใหม่พี่น้อง ปีนี้สิเฮ็ด ก็จะขยายออก เฮ็ดเป็นชำเป็นล็อกไว้ ชำไก่หนุ่มไว้ สิแบ่งเฉพาะสิไก่คัดผ่านเท่านั้นพี่น้อง แบ่งเฉพาะไก่คัดผ่าน เพราะว่าหยัง ย้านเอาไปแล้วมันบ่ผ่านพี่น้อง เช็คหยังแล้วก็รอเบิ่งวิดีโอเป็นหยังพี่น้อง ก็สิแบ่งแบบนั้นพี่น้อง ดีกว่า เหลือส่ำนี่ล่ะ ส่ำที่เห็นล่ะพี่น้อง ไก่เริ่มแบ่งไปเบิดแล้ว เหลือส่ำนี่ล่ะ ก็แต่น้อยๆ เบาๆ รออีกประมาณสงกรานต์พี่น้อง สงกรานต์ สงกรานต์น่ะสิเริ่มสิเป็นบ่าวขึ้นหลายละ ส่วนนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ได้ไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากกดติดตาม ไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์นำเด้อพี่น้อง